สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ The Daily Dose โลกการเมืองสาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice ที วี นะครับแขกรับเชิญในวันนี้ครับอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะครับคณะวิทยาศาสตร์นะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ก็เชิญอาจารย์มานะครับคุยเรื่องโควิดเนี่ยแหละ
ครับ
ล่าสุดที่อาจารย์โพสต์เกี่ยวกับวัคซีนเนี่ยนะครับปรากฏว่า Sinovac ซึ่งรัฐบาลไทย ให้ความไว้วางใจสั่งซื้อเนี่ยอาจจะเอานำมาใช้ในล็อตแรกเนี่ยนะฮะ อาจจะใช้กับบุคลากรทางการแพทย์
ครับ
ด้วยเนี่ยมีงานวิจัยที่บราซิล
ครับ
งานวิจัยที่บราซิลสมมุติว่ามีความน่าเชื่อถือเนี่ยนะฮะ เขาชี้ออกมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปดูผมอ่านตามข่าวที่อาจารย์แชร์นะ ที่รัฐซานเปาโลที่เขาแถลงออกมาเนี่ยนะครับคือปรากฏว่าอัตราการประสิทธิภาพในการปกป้องคนจากการติดเชื้อโควิดเนี่ย ก่อนหน้านี้รายงานว่าอยู่ที่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์หรือหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบแปดตอนแรกครับ
อ่ะเจ็ดสิบแปดตอนแรกตอนหลังผมเห็นพาดหัวข่าวว่าประสิทธิภาพของวัคซีนอยู่ที่ ห้าสิบจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้ารวมผู้ติดเชื้ออาการเล็กน้อยมาก เข้าไปด้วย ก็คือตอนแรกเนี่ยที่มีการแถลงข่าวเนี่ย ตัวเลขมันออกมาเนี่ยซึ่งก็ไม่ดีนะไอ้หกสิบเปอร์เซ็นต์กว่าเนี่ย ตอนหลังกลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะสมมุติว่านี้จริงนี่
ก็คือเป็นเรื่องน่าสนใจครับ เพราะว่าจริงๆการแข่งขันกันทำวัคซีนในแต่ละบริษัทเนี่ยเยอะไปหมดเลยใช่ไหมครับแล้วก็วัคซีนที่น่าเชื่อถือเนี่ยก็ต้องเป็นวัคซีนที่ผ่านการทดลองในเฟสต่างๆ
ครับ
ตั้งแต่ในห้องปฏิบัติการในหนูทดลองในคน คนก็มีเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามถ้าพูดง่ายๆคือเพิ่มจำนวนของอาสาสมัครมากขึ้น แล้วก็เราจะได้เคยได้ยินอย่างอย่างไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาที่ตอนนี้ก็เริ่มฉีดกันค่อนข้างเยอะทั่วโลกในหลายประเทศ พวกนี้ความสำเร็จมันสูงมากจนจนน่าภูมิใจในในเชิงของงานวิจัย เช่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันแบบโหมันเกินไป ในในความที่เราคาดหวังไว้
อืม
ปกติองค์การอนามัยโลกกำหนดไว้นะครับว่าวัคซีนที่จะขอเข้าโครงการของการอนามัยโลกได้ต้องที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋ออย่างน้อยอย่างน้อย
ต้องที่ ห้าสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าพอถึงนั้นก็โอ้โหทุกคนก็ดีใจแล้วก็มีการสั่งซื้อมีการฉีดเยอะแยะ ทีนี้มีวัคซีนอีกหลายๆเจ้า เช่นของจีนของรัสเซีย ซึ่งในเชิงวิชาการเนี่ยเขาก็จะบอกว่าไม่ค่อยเปิดเผยข้อมูล ไม่ค่อยเปิดเผยข้อมูลฉีดแล้วฉีดแล้วรัสเซียไปฉีดหลายที่เลยจีนก็มีหลายบริษัทนะครับ
ครับ ครับ
กลับมาที่ Sinovac Sinovac นี่ตัววัคซีนชื่อว่าโคโรนาแว็กซ์
อ่า โอเค
เป็นหนึ่งในวัคซีนที่มีคนซื้อเยอะรวมทั้งไทยด้วย ซึ่งเหมือนกับเป็นการหาแบบค่อนข้างจะเร่งด่วน เพราะว่าจริงๆเราผูกกับแอสตราเซเนกาไว้ซึ่งจะต้องฉีดอีกนานคือกลางปี
ใช่ ซึ่งซึ่งอันนั้นเดี๋ยวเราก็สั่งซื้อ
เราเราสั่งไว้แล้วเราจะมีการผลิตในประเทศด้วยนะครับแต่ว่านี่เหมือนกับเราได้เร่งด่วนมาก็ประมาณ
โอเค
สองล้านโดสเป็นต้น ที่น่าสนใจคือ Sinovac เนี่ยผลการวิเคราะห์เฟสสามของเขาเนี่ยครับในแต่ละที่เนี่ยมันไม่ค่อยเท่ากัน
อืม
แล้วมันปัญหาก็คือว่ามันเกิดจากการที่จำนวนอาสาสมัครมีน้อยอ่ะตอนแรกเนี่ยมีที่ตุรกีที่ตุรกีอาสาสมัครก็พันกว่าคน แล้วผลออกมาได้ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
โอ้โห ตื่นเต้นว่าเอ้ยดีจังเลย แต่ว่าจำนวนอาสาสมัครมันน้อยนะ
อ่า
มีที่อินโดนีเซียก็ไปไปทดสอบเหมือนกันนะครับก็ประมาณเดียวกันพันกว่าคน
ครับ
แต่ตัวเลขลงมาค่อนข้างน่าตกใจได้
ครับ
หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
โอ้
ก็ก็ยังก็ยังอยู่ในเกณฑ์มันก็เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แหละ
อ่าอ่า
นี่พอเริ่มมีข่าวออกมาว่าเขาเนี่ยทดสอบใหญ่ก็คือที่บราซิล ซึ่งบราซิลก็คือใช้คนอันนี้คราวนี้เป็นระดับหมื่นคนแล้ว
อ่าฮะ
นะครับ แล้วก็ค่าตัวเลขต้นค่าตัวตั้งต้นเนี่ยเมื่อประมาณแค่ประมาณแค่ต้นสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
โอเค
อ่าแต่พอก็เริ่มมีข่าวหลุดมาเมื่อวานว่าเดี๋ยวจะแถลงผลจริงนะ และผลจริงเนี่ยจะต่ำกว่า
อ่า
หกสิบเปอร์เซ็นต์อีกคนก็ตกใจ แล้วพอแถลงผลจริงคือ
ตกใจ
ห้าสิบจุดสามก็ประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ไม่เกิน
แล้วนี่นี่ไม่ใช่ fake news นะ
ไม่ใช่ fake news ครับไม่ใช่
ผมผมดูเนี่ยที่รายงานข่าวเนี่ยสำนักข่าวต่างประเทศมีความน่าเชื่อถือ
ครับต้องต้องเข้าใจกระบวนการของการที่เขาทดสอบวัคซีนก่อนนะครับก็คือว่าสมมติในพื้นที่นั้น
ครับ
ต้องมีคนที่ติดเยอะๆต้องสำคัญขั้นแรกนะที่ตุรกีที่ที่อินโดนีเซียเนี่ยผู้ติดเชื้อยังน้อยอันนี้ลงที่บราซิลที่ผู้ติดเชื้อเยอะนะแปลว่าโอกาสที่อาสาสมัครเราจะไปเจอเชื้อเนี่ยมันมีโอกาสสูงเป็นเรื่องปกติ
อืม อืมฮึ อืมฮึ
เสร็จแล้วเขาแบ่งคนเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งคือฉีดวัคซีนอีกกลุ่มหนึ่งฉีดพลาเซโบก็คือเป็นน้ำเกลือเหมือนกับเข้าไปในร่างกายแล้วเขาจะรอว่าจนกว่ามีผู้ที่ติดเชื้อโควิดเกิดขึ้นในกลุ่มคนนี้
อืม อืมฮึ
เอาให้ได้ประมาณร้อยคน
โอเค
หรือสองร้อยคนแล้วพอได้ประมาณนี้มาปุ๊บเนี่ยแล้วมาดูซิว่าจริงๆแล้วเนี่ยในสองร้อยคนเนี่ยมีคนที่ติดเชื้อเพราะว่าฉีดวัคซีนกี่คน
อ่าฮะ
ติดเชื้อเพราะว่าฉีดพลาเซโบกี่คนซึ่งตามหลักมันต้องฉีดพลาเซโบมันต้องติดเชื้อง่ายแหละ
ถูกถูก
แต่คนติดวัคซีนมันควรจะไม่ค่อยติดแต่ผลที่ออกมาค่อนข้างชัดเจนครับว่าผู้ที่ติด โดยการที่ยังฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยค่อนข้างสูงกว่าที่เขาคาดกันไว้เยอะแล้วเขาตกใจกันมากเลย
คราวนี้ คราวนี้เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมก็เคยรายงานข่าวตั้งแต่ช่วงที่ระบาดระลอกแรกนะฮะย้อนกลับไปปีหนึ่งแล้วเนี่ยในรายการเนี่ยแหละว่าวัคซีนสำหรับไวรัสโคโรนาเนี่ยมันไม่ได้ทำได้ง่ายๆ
ครับ
คือที่ทำแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยรับมือป้องกันได้จริงๆเนี่ยแทบจะไม่เคยมีเลย แล้วแล้วเพราะฉะนั้นเอาจริงๆอ่ะผมมีความรู้สึกด้วยซ้ำไปว่าไม่น่าจะประหลาดใจนะว่า งานที่รีบทำ แล้วมันรีบเพราะว่ามันเพิ่งผ่านมาปีเดียวเนี่ยนะ
ครับครับ
งานวิจัยยังไม่ครบถ้วนเลยเนี่ยมันจะไม่สมบูรณ์อันนี้เป็นเรื่องซึ่งไม่ควรจะเซอร์ไพรส์นะ
ครับครับ
ใช่ไหม
ครับ
ประเด็นก็คือว่าเราทำไงล่ะเพราะว่า <laughs> เราจะสั่งมาใช้
ก็นั่นนะครับบางคนชอบใช้ศัพท์คำว่าแบบมีดีกว่าไม่มีอะไรเป็นต้นทีนี้ปัญหาก็คือว่าต้องฉีดโดยการที่รู้ด้วยนะว่ามันมีจุดบอดทำอะไรก็ตามเนี่ยเราเอาสมมติได้วัคซีนมาแล้ว
อ่าอ่าฮะ อ่า
แม้ว่าจะเป็นของดีแค่ไหนก็ตามนะครับจะเป็นแอสตราเซเนกาหรือไฟเซอร์ก็ตามเนี่ย
อ่า
เขาบอกว่าต้องรณรงค์เหมือนเดิมนะว่าผู้ได้รับการฉีดวัคซีนคุณไม่ได้รับการป้องกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นต์ไม่ใช่ว่าต่อไปคุณจะเจอเชื้อแล้วคุณก็ไม่ติดชัวร์ๆยังต้องใช้ชีวิตเหมือนเดิม
อ่าฮะ ต้องใส่หน้ากากเหมือนเดิม
เป็นการเพิ่มอาจจะเพิ่มเพิ่มโล่เข้าไปให้อีกนิดนึงฉะนั้นกลุ่มแรกแน่นอนครับเท่าที่ทราบมาคือบุคลากรทางการแพทย์ต้องฉีด
อ่า
ซึ่งวันนี้ผมเชื่อว่าคุณหมอเจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยพอรับฟังผลการวิจัยเนี่ยก็ต้องยิ่งตระหนักกว่าเดิม
ฮะ
ถึงฉันฉีดไปแล้วก็ไม่ได้แปลว่าฉันจะประมาทได้ โอกาสที่ฉันจะมีความผิดพลาดก็ยังมีอยู่
อ่า
แต่ที่ต้องตามมาคือว่าแล้วล็อตที่สองที่สามที่จะฉีดเนี่ยซึ่งเริ่มกลายเป็นผู้สูงอายุ เพราะเป็นเป็นเป้าหมายใหญ่ของเชื้อโรคตัวนี้
ครับครับ
อันนี้คือชาวบ้านแล้ว ชาวบ้านยิ่งต้องให้ความรู้มากขึ้น
อืม
ว่าคุณฉีดเนี่ยแค่มันมีโอกาสจะช่วยป้องกันนะ แต่ไม่ใช่ว่าคุณชัวร์ๆแล้วว่าคุณไม่ติด
อ่า ไม่ผมผมคืองี้ผมไม่ไม่ต้องการโจมตีวัคซีนอะไรเลยทั้งๆที่ตัวผมเองเนี่ยผมไม่อยากฉีดผมไม่สนเลยผมผมกลัวเรื่อง side effect ด้วยซ้ำไป แต่ผมจะไม่พูดถึงสิ่งต่างๆเหล่านั้นเพราะว่าผมรู้ว่าถ้าเกิดผม ทำลายความน่าเชื่อถือของวัคซีนเนี่ยนะฮะ ในที่สุดเนี่ยนะฮะ
ฮะ
อีกหน่อยเนี่ย มันไม่มีวันที่ทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม
อืม
เพราะว่าแต่ละคนซึ่งกลัวโรคนี้เวลาเขาเจอผมเขาจะบอกว่าเอาน่ะเดี๋ยวรอวัคซีน
ครับ
แต่สำหรับคนพวกนั้นที่จะรอวัคซีนถ้าถึงเวลาวัคซีนมันไม่ไม่ได้เรื่องล่ะ
ครับเขาก็จะ
เขาก็จะหนุนนโยบายล็อกดาวน์อะไรพวกนี้ต่อไปเพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ยข่าวนี้ฟังแล้วผมเซ็งนะ ผมเซ็งเพราะว่าสำหรับคนที่รอวัคซีนอาจารย์
ครับ
แล้วถ้าเขาผิดหวังแล้วเขาบอกว่าเพราะฉะนั้น ล็อกดาวน์มันต่อไปแบบนี้แหละพอระบาดอีกเมื่อไหร่ก็ล็อกมาดาวน์มันอีกแบบนี้
คือต้องเข้าใจว่าเป้าหมายของประเทศที่เราวางแผนกันไว้ที่เขาวางแผนกันไว้เนี่ยคือเขาไปที่วัคซีนแอสตราเซเนกา
โอเค
ฉะนั้นก็ฉะนั้นวัคซีนตัว Sinovac เนี่ยก็ยังเหมือนกับแค่เข้ามาช่วยขัดตาทัพ
โอเค
เขาเขาคงไม่ตั้งใจขนาดนั้นแต่แอสตราเซเนกาเองก็ไม่ได้เปอร์เซ็นต์สูงมากนักก็ก็ก็เหมือนกับว่าเราก็มีวัคซีนเข้ามาและยังต้องฉีดไปเรื่อยๆอีกหลายปีแต่แน่นอนครับอย่างที่พูดมาถูกต้องคือ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ขนาดวัคซีนเอดส์วัคซีนไข้หวัดใหญ่ต่างๆเนี่ยยังใช้เวลาพัฒนาอยู่นานเลยบางอย่างก็ได้ผลไม่ได้ผล
อ่าถูกคือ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 จริงๆแล้วอาจารย์เวลาพูดถึงเรื่องวัคซีนผมรู้สึกว่าถ้าเสียเวลาคุยนานๆมันเหมือนกับมันก็ไม่มีประโยชน์เพราะมันมีมันไม่มีอะไรที่ปกป้องอย่าง
แต่แต่
perfect หรอก
แต่ผมพยายาม
มันอยู่ที่การปรับทัศนะด้วยนี่
ผมว่าการปกป้องที่ perfect จริงๆ คือคำว่า new normal ที่รัฐบาลพยายามจะพูดมาตั้งแต่แรก ผมก็แปลกใจว่าตั้งแต่แรกคำว่าแรกๆของผมก็แต่มีนาเมษาปีที่แล้วนะ
อืม
ตอนมันเชื้อโรคมันเริ่มระบาดแล้ว
อืม
เราเริ่มให้ความรู้ประชาชน เราเริ่มให้รู้จักว่าไอ้โรคประหลาดที่มาจากเมืองจีนคืออะไร เราต้องป้องกันยังไงบ้าง
อืม
แต่พอเราไปเปลี่ยนทัศนคติว่าเราต้องเอาชนะเชื้อโรคมัน
ครับก็
อืม
มันพลิกทุกอย่างหมดเลย
ดูเหมือนจะ
คือไม่มีเซนส์ของการที่ฉันจะอยู่ร่วมกับเชื้อโรค
ทำให้มีความวิตก
จะมี
อืม
กังวลในด้านนี้กัน
new normal ไม่ใช่ฉันต้องการแค่ว่า จะสู้กับมันจนกว่าจะมีวัคซีน
มากขึ้นซึ่งผมก็ว่าได้ก็ดีนะครับ
นั่นคือกลายกลายเป็น new normal ไป
เพราะว่า
ครับ
ซึ่ง
ในความเป็นจริงถ้าสัมผัสกันด้วยสิ่งของ
มนุษย์เนี่ยนะฮะคือคือผมคิดว่ารอบนี้มันเหมือนกับถ้าถ้านิมนต์เชิญพระมาเทศเนี่ย
นะครับแล้วก็ ยกกันไปแล้วสัมผัสกันแล้วถ้ามีละอองฝอยน้ำลายหรือว่ามีเชื้อคนนั้นติดเชื้ออยู่มีโอกาสที่จะติดเชื้อได้ไหมมีครับ
ให้ทั้งรัฐบาลแล้วก็ประชาชนที่กลัวโควิดฟังเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์อย่างมาก
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วอาจารย์
ก็เหมือนกับที่ผมเคยบอกว่า
คำว่า new normal ตอนแรกเนี่ยมันแปลว่า ในขณะที่ไวรัสระบาดอยู่เราจะต้องประพฤติตนอย่างไร
ถูกต้อง
ตอนนี้ new normal ก็คือว่าเราจะอยู่อย่างไรจนกว่าเอาชนะไวรัสได้แบบที่มันหายไป ตัวเลขเหลือศูนย์ แล้วค่อยกลับมาใช้ชีวิตปกติ
ไม่มี new normal จริง แค่แค่ช่วงข่าวแล้วก็จะกลับไปเหมือนเดิม
ซึ่งซึ่งมัน มันอาจจะไม่มีวันก็ได้ไงที่เราชนะสิ่งนี้เพราะว่าไวรัสมันก็ปรับตัวแล้วมันก็อยู่ไปเรื่อยๆของมันไง
ครับ คือผมพยายามพูดให้หลายคนฟังเพื่อให้เข้าใจภาพมากขึ้นว่าเมื่อไม่กี่ปีก่อนแล้วเนี่ยเราเพิ่งมีไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า
ฮะ
เราก็ตื่นเต้นกันแบบนี้นะ
น่ากลัวจะตาย
ระบาดทั่วโลกเหมือนกันระบาดถึงไทยแล้วคนก็เสียชีวิตเหมือนกัน
ครับ
และวันนี้มันยังไม่ได้หายจากเราเลยนะ
มันก็ระบาดอยู่ตามจุด
แล้วก็จะมีคนเสียชีวิตจากไข้หวัดใหญ่ทุกปีในถ้าไทยเนี่ยก็หลักหลายสิบคนทุกปี ทำไมเราเราถึงไม่ไม่ชินกับมันอย่างที่เรากำลังจะต้องควรจะต้องชินกับเจ้าโคโรนาไวรัสเจ้าโควิดนี้ตั้งแต่แรกแต่เราไปสร้างบรรยากาศความไม่ชินสร้างบรรยากาศความกลัวยกแต่เคสที่น่ากลัวแล้วก็กลายเป็นว่าทุกคนต้องเอาชนะ เป็นภาพประเภท ท่านนายกบอกว่าต้องเอาชนะให้ได้คือภาพนั้นทำให้ผมรู้สึกว่าเราหลงทางแล้ว
แต่ว่าผมไม่โทษรัฐบาลไทย ในรอบนี้นะคือถ้าถ้าถ้าอาจารย์อ่านดูสถานการณ์ทั้งโลกเนี่ย มันทั้งสื่อสารมวลชนกระแสหลักในโลกสำนักข่าวใหญ่ๆในโลก ทั้งรัฐบาลประเทศมหาอำนาจเนี่ย เขาเอาด้วยกับวาระนี้หมดคือเขาล็อกดาวน์ยิ่งกว่าเราอะ
ครับ อือฮึ
แล้วก็เขาเสนอข่าวอย่างน่ากลัวตลอดเวลาซึ่ง ซึ่งประเด็นที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยผมเห็นด้วยอาจารย์อย่างยิ่งแต่ผมแค่รู้สึกว่ารัฐบาลไทยก็ ทำตามกระแสโลก
ครับ
คือเอาง่ายๆถ้ารัฐบาลอื่นเขาไม่ทำล็อกดาวน์ขนาดนี้รัฐบาลไทยก็คงไม่กล้าล็อกดาวน์หรอก
ทีนี้การล็อกดาวน์ของเขาหรือขั้นตอนมาตรการของเขามันมาจากพื้นฐานวิทยาศาสตร์ ผมผมจะให้เห็นความแตกต่างสำคัญตรงนี้นะครับ
อ่าอ่า โอเค
สมมุติถ้าเราดูข่าวที่ฝรั่งเศสหรือที่อังกฤษหรืออเมริกาก็ตามเนี่ยเราจะเห็นค่าตัวเลขหลายๆค่าที่เขาพยายามเอาเข้ามาให้ดูว่าเพราะค่ามันเป็นอย่างนี้แหละเราจึงต้องใช้มาตรการนี้
โอเค
เพราะค่ามันไม่ใช่อย่างนี้เราก็จะลดลงมาได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ค่ามันอย่างนี้เราก็
โอเค
เราไม่เห็นบรรยากาศนั้น ในไทยเนี่ยบรรยากาศที่เราเดินมาตั้งแต่ที่ว่ามีนาเมษาจนถึงวันนี้เราจะเป็นบรรยากาศที่ว่าเรานับจำนวนผู้ป่วย
ก็แยกย่อยออกมาเป็นติดเชื้อในประเทศหนึ่งร้อยสามสิบสองแล้วก็ติดเชื้อมาจากต่างประเทศนะครับ ก็คือใน
อ่า
ซึ่งคำว่าผู้ป่วยเนี่ยไม่ใช่แค่คนที่ป่วยแบบนอนไม่สบายนะแต่
ควอรันทีนยี่สิบห้านะครับ ตัวเลขด้วย
อ่า
คือใครเจอว่าติดเชื้อโควิดเนี่ยก็นับเป็นผู้ป่วยแล้ว
เอาเฉพาะระลอกใหม่นี้นะครับ
ติดเชื้อแล้วไม่เป็นอะไรเลย
เราก็
ที่
เนี่ย
จะดูว่าเลขมันพุ่ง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 แล้วขณะก็
แยกออกมาเป็นสไลด์สีเขียวนี้นะครับต้องขอบคุณทีมงานทางกรมควบคุมโรคช่วยกันทำออกมาให้
ขณะเดียวกันอีกชั่วโมงต่อมาก็เลขที่เมืองนอกเท่านี้เท่านี้ทุกคนจะมีแต่ตัวเลข ผู้ติดเชื้อ
แล้ว
เห็น
มาทำให้เรากลัว
ตัวเลขเมืองนอกเนี่ยตัวเลขเมืองนอกมันเสริมตลอดเวลานะ
มาในครั้งนี้ นะครับ
ครับ
ของ
ตัวเลขเมืองนอกเนี่ยมันเหมือนกับเป็นปีศาจที่น่ากลัวตลอดเวลา
ครับ
ในขณะที่ตัวเลขในประเทศเนี่ยมันไม่ได้สูงแต่ว่าคุณสามารถทำให้มันกราฟมันชันได้
คือมันดูภาพรวมของของโลกยังไงมันก็ต้องเยอะแต่ในแต่ถ้าเกิดเราไล่ดูทีละประเทศอ่ะประเทศนี้เริ่มดีขึ้นประเทศนี้เริ่มเริ่มเริ่มมีความสามารถการตรงนี้จะไม่มีข่าว
อ่าเขาไม่สนนะ
แต่ละวันจะมีข่าวว่าตรงนั้นน่ากลัวตรงนี้น่ากลัวนั่นนี่แล้วไทยก็ขึ้นมาแล้วแล้วถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราเริ่มกดลงมาได้เราเป็นศูนย์เราศูนย์ต่อเนื่องเป็นความสำเร็จของเราคือบรรยากาศมันโดนโดนหล่อหลอมว่าเราต้องสู้ชนะเชื้อโรคแต่ผมพยายามบอกครับว่ามันมีค่าหลายค่าที่สำคัญ ค่าค่าค่าเหนือจะฟังยากหน่อยแต่เป็นค่าทางระบาดวิทยาที่สำคัญมากเรียกค่า R ตัวอาร์
โอเค
ศูนย์นะครับ reproductive
อันนี้เรียกว่า R naught อะไรนี่ใช่ ไหม R naught โอเค
R naught ก็ได้เพราะเลขศูนย์คือ naught เนี่ยครับไอ้อย่างเงี้ยที่อังกฤษที่ฝรั่งเศสฟังทุกวัน ว่าพูดง่ายๆนะครับสมมติว่าผมติดเชื้อแล้วผมทำให้คนอื่นติดเชื้อได้กี่คนถ้าผมทำให้คนอื่นติดเชื้อได้มากกว่าหนึ่งคนก็แปลว่าเชื้อเริ่มระบาด
โอเค
ถ้าผมทำให้ผู้ติดเชื้อได้น้อยกว่าหนึ่งคนก็แปลว่ามันควบคุมได้
โอเค
เขาจะมีค่าอย่างนี้ให้เราดูทุกวันแล้วไม่ใช่ทั้งประเทศด้วยนะแยกเป็นมณฑลเลยเขตนี้ค่าเท่าไหร่เขตนี้ค่าเท่าไหร่ลอนดอนค่าเท่าไหร่เราก็จะรู้ว่าอ๋อวันแรกจะอังกฤษเนี่ยคนจะเข้าใจผิดเขาเยอะว่าเขานึกว่านโยบายปล่อยปละละเลยให้ทำ
อ่า
immunity herd จะให้เขาดูค่าพวกนี้ทุกวัน
อื
นั้นพอวันแรกๆเนี่ยบอกค่ามันยังไม่สูงโอเคอยู่กันได้พอค่ามันเริ่มสูงขึ้นไม่ไหวแล้วค่ากระโดดขึ้นไปถึง
ม
อาร์ ศูนย์ อาร์ ศูนย์ เนี่ยเท่ากับสี่ หนึ่งคนติดได้สี่คนอันนั้น
อืม พอมันเริ่มกระจายเร็วเขาถึงล็อกดาวน์
ล็อกดาวน์แล้วถ้าเมื่อไหร่เขตไหนค่าดีก็จะลดระดับลง
โอเค
ประเทศไทยไม่มีอะไรแบบนี้ให้เราคุยกันเลย
แม้งั้นอาจารย์กำลังจะบอกว่าแม้กระทั่งในหมู่คนซึ่งเขาสนับสนุนล็อกดาวน์เนี่ยนะฮะ มันก็ยังสามารถทำในแบบที่มีความเป็นวิทยาศาสตร์กว่านี้โดยที่เราอันนี้ไม่ได้บอกด้วยซ้ำไปว่าล็อกดาวน์มันแก้ปัญหานะเพราะว่าในประเทศต่างๆเหล่านั้นที่อาจารย์ยกตัวอย่างก็มีประชาชนซึ่งเขารับไม่ได้เลยนะ
ใช่ ครับครับ ครับ
กับการที่ล็อกดาวน์แต่ว่าอย่างน้อยอาจารย์กำลังจะบอกว่าล็อกดาวน์เมืองไทยเนี่ยจู่ๆก็จะมักกระโดดเข้าสู่ล็อกดาวน์ง่ายๆ
คือวันนี้วันนี้เลยเนี่ยเมื่อเทียบกับตอนครั้งที่แล้วที่ว่าระบาดรอบหนึ่งรอบสองเนี่ยเราเห็นการเปลี่ยนแปลงนโยบายแล้วเราจะเห็นว่าครั้งนี้จะเริ่มมีคำว่าเออแบ่งเป็นพื้นที่นะพื้นที่ไหนติดเยอะน้อยความเข้มข้นต่างกันแต่แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวสังเกตว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาความเข้มข้นเริ่มกลับมาใหม่อีกแล้ว
มันเป็นโดมิโนทั้งประเทศ
คือคือสายเหี่ยวเริ่มกลับมาอีกแล้วว่าจังหวัดไหนถึงมันไม่มีผู้ติดเชื้อแต่ถ้ามันอยู่ติดเชื้อก็ต้องแดงทั้งทั้งเขตเลยแต่ถ้าย้อนกลับไปรอบที่แล้วเนี่ยเขาใช้ล็อกดาวน์ทั้งประเทศ
ทีเดียว
ซึ่งทุกคนตกใจผมตกใจคุณจะล็อกดาวน์จังหวัดนี้ไม่เคยเจอผู้ติดเชื้อสักคนจังหวัดนี้เจอไม่กี่คนคุณจะล็อกทำไม
แต่ อ่าอ่าอ่า อ่า
อย่างผมสอนหนังสือเงี้ยสถาบันการศึกษาโดนปิดหมดเลย
ครับ ใช่ใช่
ไม่เคยมีผู้ติดเชื้อเข้ามาในภาควิชาผมในคณะผมหรือมหาลัยผม
แม้กระทั่งหนึ่งคน
ถ้าไปเจอสมมติเจอที่คณะนี้มันอยู่คนละฝั่งกับจุฬาก็เคลียร์ถูก
ก็เคลียร์ห้องนั้นก็จบ อ่าโอเค
ทั้งหมดเนี่ยเราไม่อยู่บนพื้นฐานของการใช้วิทยาศาสตร์ในการคุยกันมันกลายเป็นความกลัวและเป็นความกลัวที่ตั้งใจให้กลัวด้วย
โอเค อืม เป็นเป็นเป็นพื้นฐานความกลัวซึ่งซึ่งผมกลับมองด้วยซ้ำไปว่ามันไม่ใช่แค่รัฐบาลเป็นฝ่ายนำนะผมกลับมองว่าสื่อมีบทบาทสำคัญในการในการปั่นความกลัวนั้นไปเรื่อยๆ
ถูกครับถูกครับ
แล้วรัฐบาลก็ออกนโยบายตามมาเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยในประเด็นนี้นะสักครู่เดี๋ยวกลับมานะครับวันนี้เราพูดคุยกับอาจารย์เจษฎา เด่นดวงบริพันธ์นะครับจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ พูดคุยกับอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะครับเรื่อง psychology ของคนเนี่ยนะฮะประชาชนเขาก็บริโภคสื่อกระแสหลัก ผมมานั่งบอกว่าไม่ต้องกลัวเขาไม่ฟังผมหรอก
ครับ
นะฮะสื่อกระแสหลักหนังสือพิมพ์ headline สำนักข่าวต่างๆพาดหัวทุกวันเนี่ย ลามหก ห้าสิบเก้าจังหวัดแล้ว
อืม
เจาะไข่แดงได้แล้วจังหวัดนี้มีเชื้อหนึ่งคนอย่างกับจะเป็นจะตาย
ครับ
คือผมเห็นแล้วผมเศร้านะผมรู้สึกว่ามันเป็นการขาดขาด ethics ที่คุณปั่นความกลัวแต่ว่าในประเทศอื่นก็ทำนะ
คือคือของของไทยเรามันไม่ใช่แค่สื่อกระแสหลักปัจจุบันต้องเห็นภาพว่าเราไปอยู่ที่โลกโซเชียลเยอะขึ้น
มันมัน
แล้วโลกโซเชียลเองก็ปั่นกระแสพวกนี้ เราเห็นเพจหลายๆเพจที่มีคนติดตามเป็นล้านคนเนี่ยเราก็เห็นบรรยากาศของการที่พูดแต่เรื่องนี้พูดเหมือนศบคพูดเลยน่ากลัวแล้วน่ากลัวแล้วค่าตัวเลขเข้าไปขนาดนี้หรือวันไหนเราเริ่มลดลงได้เราต้องเป็นศูนย์เราต้องศูนย์ให้ได้ต่อเนื่องคือเขาก็ช่วยกันปั่นด้วย
อืม
ซึ่งซึ่งของพวกนี้มันมันมีทั้งสองด้านมันมีด้านถึงความที่อารมณ์ร่วมกับอีกด้านหนึ่งของการที่พูดง่ายก็คือว่าจ้างกันเพื่อให้มันเกิดภาวะของการที่ให้เป็นเป็นลักษณะของของข่าวที่ต้องการ
แต่ผมคิดว่า ผมคิดผมผมเชื่อว่ารอบนี้มันไม่ใช่เรื่องของการว่าจ้างกันหรืออะไรนะมันเป็นเหมือนเหมือนอะไรอะอุปทานหมู่เคยเห็นเกาหลีเหนือเวลาเขาร้องไห้ร่วมกันไหม มันเป็นมันเป็นอุปทานอะไรอะมันเป็นสภาวะฝูงชนอะ
ครับ
ที่รู้สึกว่าต้องวิ่งไปพร้อมๆกัน และเป้าหมายที่จินตนาการไว้อะไม่รู้แหละใครจินตนาการมาแต่ว่าจะวิ่งไปถึงตรงนั้นให้ได้ให้มันเหลือศูนย์
ครับ ก็เนี่ยครับก็คือผมผมเคยมีโอกาสได้โดนสัมภาษณ์บ้างกับสื่อให้กระแสล่องๆไปอ่ะพูดง่ายๆไปไปรายการน้าเน็กอะไรเงี้ยครับ
อืม อ่าอ่า
แล้วทุกคนจะบอกว่าอ้าวพอฟังอาจารย์เจตพูดก็ว่าโอเคนะฟังดูไม่เห็นจะน่ากลัวขนาดนั้นเลยแต่พอเข้าใจแล้วแหละว่าสไตล์คนไทยเนี่ยคนไทยเนี่ยครับมันพูดจาด้วยเหตุผลลำบากจะบอกว่า
อืม
ใส่หน้ากากเถอะนะเว้นระยะห่างเถอะนะมันลำบากคนไทยต้องให้กลัวเขาบอกงั้นนะผมไม่ได้พูดเองนะคนอื่นพูดคนไทยต้องให้กลัวกลัวเยอะๆถึงจะทำได้ มันก็อาจจะคล้ายๆเกาหลีเหนือที่ว่างหรือเปล่า
ไม่แต่ว่างั้นแสดงว่ารัฐบาลเองผมเห็นด้วยกับการที่รัฐบาลตอนแรกเนี่ย เขาใช้วิธีจิตวิทยา อันนี้ผมชมนะผมไม่ได้ว่านะตอนแรกเนี่ยคุณหมอทวีสินเนี่ยเป็นนักจิตวิทยา
เมื่อท่านจับอะไรเนี่ยวันนี้ผมมาจับเมาส์ตัวนี้ นะตอนนี้ผมจะไม่สัมผัสหน้าผมเลย
และใช้วิธีการสร้างความกลัวให้คนเนี่ยมีวินัย
นะครับ ผมจะต้องระวังว่า
อือฮึ
ซึ่งสำหรับผมอันนี้เป็นวิธีการปกครอง
มือผมเนี่ยสงสัยไว้ก่อนว่า
ที่ใช้ได้
มีเชื้อโรคอยู่ด้วย เพราะว่า
แต่ว่าปัญหาคืออะไรหลังจากนั้นปัญหาก็คือว่า
มีคนมาวางเมาส์ให้ผมผมไม่รู้ว่าเขาติดหรือเปล่า
เฮ้ยทุกคนแม่งกลัวจริงว่ะ
เพราะฉะนั้น ผมจะต้องไม่มาสัมผัส
มันกลัวแบบที่ผมเดินไปเดินมาพอผมไม่ใส่หน้ากากผมรู้สึกผมเป็นคนไม่ดี
แล้วถึงเวลาเสร็จจากนี้จะไปล้างมือ นะก็ทำความสะอาดจากนั้นมาถึงได้มา
ผมก็ใส่
ครับ
สัมผัสได้มาเจอกันได้
อ่ะคราวนี้วินัยตรงนั้นเนี่ยไม่เสียหายใช่ไหมอาจารย์
นี่คือสิ่งที่
วินัยใส่หน้ากากเว้นระยะไม่เสียหายแต่ว่า
ต้องคิดไว้อย่างนั้น ถ้าท่านรับของจากใครมาจะเป็นบริษัทขนส่งอะไรของใครมา
เสร็จแล้วมีความพยายามในการ กำหนด agenda สำหรับทั้งสังคม
รับเสร็จแล้ว นะครับ ก็
อืม
ว่าตัวเลข
เปิดแกะอะไรทั้งหลาย อย่าสัมผัสกับอย่างอื่นเสร็จแล้วไปล้างมือ
ต้องศูนย์ติดต่อกันเป็นเวลาเจ็ดวัน
นี่คือสิ่งที่ต้องทำไว้เป็นประจำ
สิบสี่วัน
ยี่สิบแปดวัน
ยี่สิบเอ็ดวันยี่สิบแปดวันโอเคมันเหมือนกับ
อย่าลืมว่าล้างมือล้างมือ หลายครั้งจนกระทั่งมือจะลอกแล้วยิ่งตอนนี้ถ้าใครมีน้ำอุ่นอะไรทั้งหลาย
จู่ๆก็มีเป้าหมายให้ทะลุชนซึ่งเป็นเป้าหมายซึ่ง
คือตั้งแต่คำว่าตัวเลขเป็นศูนย์เนี่ยอันนั้นจริงๆโดยส่วนตัวผมก็จะไม่เห็นด้วยตั้งแต่แรกแล้ว
นี่ลอกเลยนะฮะก็ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญแต่ถ้าไม่แบบ
อ่าอ่า
เพราะผมบอกแล้วเราเราต้องอยู่กับมันเราต้องหาทางที่อยู่กับมัน
จะล้างมือบ่อยๆ แอลกอฮอล์สเปรย์ที่เราใช้กัน
New Normal จริงๆคือ
มากมายเนี่ยฮะก็ช่วยได้
หาทางที่อยู่กับไวรัสจะอยู่ยังไงแล้ว
อ่าฮะ
ให้คิดไว้ก่อนเลยว่าทุกคน
อย่างอื่นมันไม่เสียหายไปด้วย
มี
โอเค
ผมพูดแต่วันแรกๆผมก็โดนโจมตีข้างมากผมบอกว่าในหลายประเทศที่เราไปตอนนั้นจะเห็นบรรยากาศนะบรรยากาศของการที่คนไทยเชียร์ตัวเองเราเป็นศูนย์แล้วแล้วเขาก็เริ่มด่า
อืม เราเก่งมากเราเก่งมาก
เราด่าอังกฤษเราด่าสวีเดนเราด่าหลายที่แต่ผมบอกว่าคิดดีๆนะเขาก็ balance เขา balance ทั้งสองอย่าง balance ทั้งเรื่องของสุขภาพ
อ่า
ความมั่นคงทางด้านสุขภาพ และเศรษฐกิจสังคมและการศึกษา
อ่าฮะ
ทั้งสามอย่างเนี่ยมันต้องรวมกันหมดเลยเขา
อ่า
balance หมดฉันไปบอกว่าเขาแย่อย่างเดียวไม่ได้ เราเองเนี่ยระยะยาวเนี่ยมันก็ต้องกลับมาดูเหมือนกันนะ แล้วเป็นไงครับพอผ่านมาถึงตรงนี้มาถึงปลายปีที่ช่วงที่ผ่านมานะ
อ่า
เหมือนคนไทยเพิ่งเริ่มรู้ตัว
โอเค
ว่าที่ผ่านมาเราพลาดเหมือนกันนะ เรากลัวเกินไปแล้วเราทิ้งเศรษฐกิจ คนเสียหายตกงานเท่าไหร่ มีคนคุยกันว่าถ้าไปเอาจำนวนคนที่ฆ่าตัวตาย อันเนื่องจากโควิด
อืม
ซึ่งมันน่าจะต้องเกิดหลังจากนั้นห้าหกเดือนเป็นต้นเนี่ย
อืมอืม
มันอาจจะเยอะกว่าจำนวนผู้เสียชีวิตด้วยโควิดด้วยซ้ำนะ
อืมอืมอืม
ที่แน่ๆคือคนตกงานก็มีปัญหาแน่ๆ เศรษฐกิจเสียหายสังคมเสียหายการศึกษาผมเสียหายการเรียนสอนเสียหาย
อืมอืมอืม
อย่างเงี้ยมันต้อง balance กันงั้นผมตั้งแต่แรกผมก็ไม่ได้เห็นด้วยกับภาพของการที่พยายามจะเอาชนะแต่แรกอยู่แล้วผมว่า
อืม โอเค
คุณไม่เอาวิทยาศาสตร์มาคุยตรง
ครับไหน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 เราจะคุยเรื่องตัวเลขผมคิดว่าตัวเลขมันสำคัญแล้วก็ ทุกๆครั้งซึ่งเวลาผมดูตัวเลขผู้ซึ่งเสียชีวิตในประเทศไทยเนี่ย ทุกๆครั้งที่ดูเนี่ยนะฮะ มันมักจะอยู่ที่ที่เดิม
ๆครับ
ในแต่ละวันส่วนใหญ่เนี่ยถ้าไม่มีอะไรพิเศษเนี่ยก็คือไม่มีคนตายเลย
ครับ อือฮึ
คือไม่มีเลย ตัวเลขมันอยู่ที่ศูนย์แทบจะทุกวัน
ครับ อือฮึ
แค่มีบางวันซึ่งตัวเลขขยับขึ้นมาไอ้ตัวเลขหกสิบกว่าเนี่ยมันนิ่งมาตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้ว มาเพิ่มในระลอกที่สองเนี่ย ไม่ถึงสิบคน โอเค ผมไม่เห็นสื่อสำนักไหนเอาตัวเลขคนตายว่าไม่มีเลยแล้วหรืออยู่นิ่งเท่าเดิมเนี่ย พาดหัวเลย
ครับ
คุณหมอทวีสินพูดถึงแป๊บเดียวแล้วก็ ก็ไปเรื่องอื่น
แต่ถ้าเมื่อไหร่มีใครตายเพิ่มสักคนนะโอ้โห
โอ้เป็นไม่คือ ไม่แต่ว่าเราเราไม่ได้บอกว่าการการเสียชีวิตเป็นเรื่องใหญ่นะ
มันคือ แต่ว่าข่าวมันกลายเป็นข่าวใหญ่มากนะครับ
แต่ว่าแต่ว่าเราไม่ได้ประชดประชันไงอาจารย์ก็ดูตัวเลขวันนั้นที่อาจารย์โพสต์คือว่า
ครับ
อาจารย์บอกเปอร์เซ็นต์แล้วก็จำนวน จำนวนผู้ตายเนี่ยนะฮะแล้วแต่ว่าประเด็นคือจำนวนผู้ซึ่งติดเชื้อและมีอาการหนัก
อือฮึ
วันนั้นที่อาจารย์โพสต์เนี่ยสิบเจ็ดล่าสุดเมื่อวานนี้ยี่สิบหก
อือฮึอือฮึ
จากประชากรเจ็ดสิบล้านจากคนติดเชื้อหมื่นกว่า
อือฮึ อือฮึอือฮึ
คนที่มีอาการหนัก
ครับ
ยี่สิบกว่าคน
คือเรื่องพวกนี้น่าสนใจครับผมจริงๆแม้แต่วงวิชาการผมเนี่ยก็ถกเถียงกันมาแต่วันแรกๆแล้วสังเกตว่าคนอื่นเนี่ยเขาก็จะอินกับกระแสของการนับจำนวนผู้ติดเชื้อ
ก็แยกย่อยออกมาเป็นติดเชื้อในประเทศหนึ่งร้อยสามสิบ
อืม
หรือว่าดูเคสทั้งโลก
แล้วก็ติดเชื้อมาจากต่าง
อืม
บอกว่าโอ้โหมันเป็นหลักล้านแล้ววันนี้ทะลุกี่แสน
ประเทศนะครับก็คือเป็นปรสิต ยี่สิบ
อ่า
กี่หมื่นหรือว่ากี่ล้านแล้วผมบอกว่าจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยมันวัดไม่ได้นะเพราะแต่ละประเทศการตรวจไม่เท่ากัน
ห้านะครับ จากต่างประเทศรวมกันไปสามตัวนะครับแล้วก็
โอเค
มีตัวเลขของยอด
บางประเทศเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าอเมริกาเขาก็ตรวจเยอะ
รวมยืนยัน
เขาตรวจเยอะมากกว่าเราเยอะ
อังกฤษตรวจเยอะ
นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดรายนะครับ
เกาหลีนี่ตรวจหนักมากแม้แต่จีนก็มีความสามารถการตรวจเยอะมากเราเนี่ยบอกว่าผู้ติดเชื้อแค่นี้เราตรวจเราตรวจเท่าไหร่
จะเห็นตัวเลขสไลด์ลงมาในกรอบสีน้ำตาลเนี่ยนะครับว่า
อือฮึ
ติดเชื้อในประเทศเนี่ย
และรอบนี้เราถึงได้มารู้ตัวว่าโอ้เราแทบไม่ได้ตรวจเลยเราต้องมาตรวจเชิงรุกมากขึ้นถึงได้ตัวเลขเพิ่มขึ้นมา
หกหมื่นแปด แปดพันเอ็ด นะครับแล้วก็ คัดกรองเชิงรุกเนี่ยสามพันหก
ที่สำคัญกว่าคือผู้เสียชีวิต เวลาดูยอดแต่ละครั้งเนี่ยยอดทั่วโลกเนี่ยครับอย่าไปสนใจดูยอดผู้ผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นดูว่ายอดเสียชีวิตเท่าไหร่เพราะเราจะเริ่มเห็นภาพชัดว่ายังไงคนตายด้วยโรคมันก็ต้องระบุว่าโรคนี้แน่ๆมันติดเชื้อทีนี้ค่าตัวเลขเนี่ยมันออกมาตั้งแต่สมัยอู่ฮั่นแล้วที่ผมที่ผมรู้สึกเคืองมาแต่ไหนแต่ไรคือ
อืมอืม อืม อืม
ที่อู่ฮั่นเนี่ยเขานอกจากว่ามีปัญหาเรื่องการระบาดเกิดขึ้นแต่ว่าทีมแพทย์และทีมวิทยาศาสตร์เขาเนี่ยเข้มแข็งมากแล้วเขาตีพิมพ์ผลเขาออกมาเร็วมาก เขาไม่ไม่ได้เก็บข้อมูลในเชิงไม่ได้ไม่ได้ไปปกปิดข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์นะเขาออกมาเร็วมาก
อืม
มันเห็น pattern มาตั้งแต่แรกตั้งแต่ที่อู่ฮั่นแล้ว ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยผู้เสียชีวิตเนี่ยมันน้อยกว่าที่ใครๆคิดเยอะ
มันน้อยกว่าที่คิดเยอะ
ต้องเข้าใจก่อนว่าโรคนี้มันเป็นโรคของการติดเชื้อไวรัสงั้นถ้าช่วงแรกคุณไม่รู้ตัวกันคุณยังปล่อยให้เกิดการระบาดเนี่ยคุณรับเชื้อยิ่งรับเชื้อเข้าไปตั้งแต่แรกเท่าไหร่ โอกาสที่คุณจะมีอาการตามนั้นก็จะเยอะขึ้น มันขึ้นกับจำนวนของไวรัสเขาเรียก viral load เนี่ยเข้าไปเยอะแค่ไหนซึ่งพอตอนช่วงท้ายๆของอู่ฮั่นเนี่ยพอคนเริ่มรู้จักเยอะขึ้นเนี่ยค่ามันก็จะดีขึ้น
ครับ
แต่วันแรกๆค่ามันไม่ค่อยดี
อืม
ค่าสรุปจากอู่ฮั่นซึ่งค่อนข้างตรงกับทั้งโลกนะวันนี้ก็ยังคล้ายๆกันคือ ผู้ติดเชื้อร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับคนคนติดเชื้อนะครับ ครึ่งหนึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยติดเชื้อแล้วไม่มีอาการเลย
ไม่มีอาการก็คือไม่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 ระคายเคืองเลยโอเค
ไม่มีอาการอะไรเลย แต่แพร่เชื้อได้อ่าที่มันน่ากลัวคือก็เชื้อเนี่ยเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยก็สามารถจะสร้างภูมิคุ้มกันกับมันได้
อ่า
แต่ไม่เก่งเพียงพอนะถ้าบางคนบอกว่าไม่เก่งเพียงพอก็ต้องไปอยู่ครึ่งหลัง
อ่า
แต่คนส่วนใหญ่ครึ่งหนึ่งเลยเนี่ย
อืม
ไม่เป็นไร
ก็เหมือนเวลาคุณติดหวัดแล้วคุณไม่เป็นไรเพราะภูมิคุ้มกันคุณแข็งแรงโอเค
ถูกต้อง แต่ว่าในครึ่งหนึ่งเนี่ยแหละครับ ซึ่งเราก็จะเห็นภาพจำว่าโอ้โหดูแล้วน่ากลัวรุนแรงคนเข้าโรงพยาบาลกันเยอะแยะ แต่ความจริงแล้วในครึ่งที่เหลือเนี่ยครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของครึ่งนี้มีอาการแค่เป็นไข้ตัวร้อนปวดเมื่อยร่างกายที่บอกว่าดมกลิ่นไม่ได้กลิ่นเนี่ย
อืม อืม
ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่จริง ๆ แล้วอยู่บ้าน ที่เขาชอบแชร์บทความกันนะอยู่บ้านหมอสั่งให้กินพารา
อืม
สิบสี่ วันหาย
แล้วหายแล้วหาย
ลูกศิษย์ผมไปฝรั่งเศสก็เป็นอย่างนี้เลย
ไม่แต่ว่าไอ้เรื่องนี้ที่อาจารย์พูดมาเนี่ยไอ้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือในส่วนของ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่บ้านกินยาพักผ่อนแล้วหายเนี่ย นี่เป็นเรื่องจริง
เรื่องจริงครับ
ที่ไม่มีการนำมาเล่าให้ฟัง อย่าง ทุกครั้งย้ำๆกันให้คนเข้าใจ
นั่นนะครับที่ผม
ซึ่งอันนี้ผมเห็นเวลาผมบอกก็ก็นอนอยู่บ้านกินยาก็หายได้ยกเว้นซะว่าคุณมีอาการคุณเป็นโรคเบาหวานคุณแก่มาก
นั่นแหละครับที่เรื่องสำคัญเลยคือไอ้ที่เหลือเนี่ยครับก็คือกลุ่มที่ไปเข้าโรงพยาบาลใช่ไหมครับพอเขาเริ่มปอดอักเสบแล้ว
อ่า
แต่ว่าไอ้กลุ่มที่ปอดอักเสบเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะต้องหนักทุกคน คนที่จะหนักรุนแรงเนี่ยจนกระทั่งเข้า ไอ ซี ยู จะอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
และคนที่ต้องเสียชีวิตก็คือ สองเปอร์เซ็นต์
อ่า
ซึ่งวันแรกคนก็ตกใจว่าต้องมีคนเสียชีวิตด้วย แต่ข้อมูลก็ชัดมาตั้งแต่แรกว่า สองเปอร์เซ็นต์ นั้นคือใครบ้างก็คือคนที่อายุเกิน
อืมอืม
หกสิบ ปีขึ้นไป
ครับ
ยิ่งถ้าเกิน เจ็ดสิบห้า นี่ชัดเจนไม่น่าจะไม่น่าจะรอด
ก็กลุ่มเสี่ยงจริงๆอ่ะ
แล้วก็กลุ่มเสี่ยงพิเศษที่ตามมาคือเบาหวาน หัวใจไขมันและล่าสุดเพิ่มโรคอ้วนด้วย
อืม
ถ้าเห็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยตั้งแต่แรกซึ่งผมเห็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกนะตั้งแต่มีนาเมษาก็เห็นแล้วเนี่ยก็โหอย่างนี้เราควบคุมไม่ยากเลยอ่ะแล้วก็ดูแลคนกลุ่มนี้สิ
อืมอืมอืม คุณคุณ ถูกต้องไม่คือคือโอเคนิดเดียว โรคอื่นที่มนุษย์เคยเจอมาไม่ว่าจะเป็นโรคไหนเนี่ยนะฮะประเภทอะไรเนี่ย ในที่สุดแล้วมันก็คือมีกลุ่ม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 ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่สุดเนี่ยจะต้องระมัดระวังตนเอง
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่ว่าคุณมาออกนโยบายกับทั้งสังคมเจ็ดสิบล้านคน ให้ไปหดหัวอยู่ในบ้านให้หยุดกิจกรรมทั้งหมดเพื่อปกป้องคนกลุ่มเสี่ยง
ผมถึงแปลกใจว่าเขา
ซึ่งเป็นส่วนน้อยมาก
เขาไม่พูดเรื่องนี้ให้สังคมรู้เลยในชุดนั้น
นี่เป็นพื้นฐานของนโยบายปกครองไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นโรคไหนไง
ครับ
มันเคยมีโรคไหมที่คนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่กลุ่มหนึ่งเนี่ย สามารถกำหนดนโยบายให้กับคนเจ็ดสิบล้านคนได้อะมันตลก
แต่ผมอยากให้ดูว่าในช่วงเวลาเดียวกันกับที่เราประกาศภาวะฉุกเฉินใช่ไหมครับแล้วก็ให้ให้บรรยากาศในการที่ว่าทุกคนติดเชื้อและทุกคนจะตายกันหมดเลยเนี่ยครับ
อ่าอ่า อ่า
อิสราเอลประเทศที่มีความเข้มแข็งทางการทหารและมนตรีกลาโหมเป็นคนออกแถลงข่าวและทุกคนฟังว่าว่าวันนี้เป็นต้นไปเราจะเก็บผู้หลักผู้ใหญ่ของเราไว้ที่บ้าน
อ่า อ่า นี่คือประเด็น
และทุกคนไปออกทำงานเหมือนเดิม
อ่ะ โอเค isolate กลุ่มเสี่ยง
ครับ
คุณดูแลกลุ่มนั้นที่เหลือใช้ชีวิตปกติ นี่คือ common sense สามัญสำนึกมนุษย์ที่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่มีกันเลยเหรอ
นี่
คือไม่มันมันหายไปไหนกันมันเหลือ มันมันไม่ใช่เหลือเราแค่สองคนใช่ไหม
เพราะ คือปัญหาคือข่าวสารผมผมยังผมยังคิดว่าคนไทยเนี่ยยังมียังมีสามารถมี
คือมัน
common sense ต่างๆได้ถ้าถ้าเราให้แต่
มีผมเชื่อว่ามีแต่สื่อมันปั่นจนคนประสาทไปด้วยไง
ต้องมองว่าศบคเองด้วยเป็นคนนำในการปั่นใช่ไหมครับ
ก็ก็ด้วยอะไรเออ
อ่ะทีนี้ผมก็เลยผมก็ชอบโพสต์ถามเงี้ยว่าทำไมของไทยเราเนี่ยไม่เห็นโพสต์ไม่เห็นให้ข้อมูลเลยว่าจริงๆแล้วตกลงของไทยนะที่โอเครอบแรกมันคนระบาดจริงๆมันแค่หลักพันกว่าคนเนี่ยเราจะหาข้อมูลค่อนข้างยากแต่รอบนี้เริ่มติดกันเยอะแล้วเป็นหลักหมื่นคนเนี่ยมันน่าจะเล่าหน่อยสิว่าตกลงอ่ะ
เออ ว่า ว่าว่าคนตายกี่คน
เออคือเออคนคนตายมันเห็นเลขเพราะว่าเขาจะเขาก็จะเน้นเรื่องคนตายแต่ไอ้ส่วนสำคัญคือตกลงไอ้ที่ติดแล้วไม่มีอาการเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์
อ่าฮะอ่า ไม่แต่แต่คน
แล้วป่วยน้อยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วป่วยรุนแรงกี่เปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยไม่มีเลยนะมีแต่คนตายกี่คน
แต่อย่างน้อย จากแค่ที่เขาพูดถึงตัวเลขคนที่ป่วยสาหัสเนี่ย แล้วเสร็จแล้วเขาบอกว่าหายเนี่ยวันละกี่ร้อยนะ
ครับ
ป่วยเพิ่มขึ้นวันละกี่ร้อยและตัวเลขรวมเนี่ยหมื่นกว่าเนี่ย ผมคิดว่าคนต้องหัดคิดเองได้แล้วนะคุณมันไม่ยากนะไอหารยาวเนี่ย
ครับครับ
หารยาวที่อาจารย์ทำเนี่ย
ครับ
คำนวณ probability สถิติเปอร์เซ็นต์เนี่ย คนซึ่งสาหัส
ครับ
สิบเจ็ด ยี่สิบหกอะไรก็ว่ากันเนี่ยตัวเลขประมาณนี้ กับตัวเลขหนึ่งหมื่นอ่ะ
ครับ ผมผมขอจะ
กับตัวเลขเจ็ดสิบล้านเนี่ยโอเคโทษ
ผมขออนุญาตให้ให้ตัวเลขนิดเดียวเพราะว่าจะได้เพราะว่าผมพยายามรอตัวเลขแบบนี้ผมก็บ่นทุกวันไม่เห็นใครให้แล้ววันดีคืนดีเนี่ยทางทางของกทม
ครับครับครับ อ่าอ่า โอเค
เขาก็ให้ตัวเลขมาว่าในว่าวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมานี้เองนะครับในกทมเนี่ยมีผู้ติดเชื้อแล้วเนี่ยแล้วก็เข้าสู่ระบบการรักษาเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดราย
อืมอืมอืม โอเค
ของกทมฉะนั้นก็เป็นตัวเลขที่สูงประมาณนึงพอคุยกันได้แล้วคนที่ติดเชื้อแบบไม่มีอาการป่วยเลย สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ก็ไม่ก็คือสูงเหมือนกันนะก็สูงเหมือนกันนะแล้วติดเชื้อและอาการน้อยที่เราคุยกันเป็นไข้ขั้นตัวอยู่บ้านนอนรักษาเอง
ไม่เป็นไรอ่าอ่า
ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อ่า
ปานกลางที่มีอาการต้องโอเคไปเข้าโรงพยาบาลหน่อยเหอะเป็นปอดอักเสบแล้วมีปัญหาระบบหายใจ สิบเปอร์เซ็นต์
โอเค
เข้า ไอ ซี ยู ใส่ท่อหายใจแค่ สามเปอร์เซ็นต์
สามเปอ
น้อยกว่าที่อู่ฮั่นอีก
โอเค
แล้วก็คือตัวเลขที่ผู้เสียชีวิตก็อย่างที่เรารู้กันฉะนั้นจริงๆของพวกเนี้ย
ต้องย้ำตรงนี้ว่าส่วนน้อยคือส่วนที่โดนถูกเอฟเฟกต์จริงๆ
นั้นภาพจำที่เราชอบแชร์ภาพกันว่าถ้าเกิดใครติดโควิดตายแน่ๆต้องไปเข้าท่อหายใจ
มันไม่ใช่มันไม่ใช่
แต่คนยังจำภาพอย่างนี้อยู่นะ
ไอ้นั่นคือ นั่นนั่นมันเป็น mass psychosis แต่ว่ารอบนี้ผมผมผมคิดว่าทั้งโลกอ่ะมันหลุดไปละมันหลุดไปกับความความไม่ยอมรับความจริงแล้วมันไม่ใช่เฉพาะเมืองไทย
ครับ
แล้วทำยังไงดีล่ะ คือคืออย่างนี้อาจารย์มีความคาดหวังไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะคุยเรื่องเรียนออนไลน์แต่ว่า เราจะอาจารย์มีความคาดหวังไหมรัฐบาลจะ turn around แล้วก็หันมาตั้งสติผมคิดว่านายกรัฐมนตรีเขามีส่วนนั้นอยู่
ครับ
แต่ว่าท่านจะ
ในในศบคเนี่ยมันมีการ balance กันอันนี้เป็นค่อนข้างเป็นที่เปิดเผยระหว่างคนสองกลุ่มพูดง่ายๆคือสายเหยี่ยวกับสายพิราบก็ได้แล้วถ้าเมื่อไหร่ก็ตามสายเหยี่ยวเขาแรงเนี่ยก็จะไปทางทิศหนึ่ง
อืม ครับ อืม
สายพิราบก็แรงไปอีกทิศหนึ่งสายเหยี่ยวเนี่ยก็คือถ้าพูดตรงๆก็คือสภาความมั่นคง
โอเค
แล้วก็อาจจะมีคุณหมอหลายๆท่านที่เป็นหมอผู้ใหญ่ที่เขาบอกว่าต้องอย่างนี้เขาต้องชนะโรคแต่สายพิราบเนี่ยจะเป็นสายพวกทางด้านสาธารณสุขที่มาทางกรมควบคุมโรคมาทางด้านกรมอนามัย
อ่า อ่า ที่เขาประเมินตามสภาพจริงว่า
แล้วพยายามจะเขาเขาก็ต้องอยู่หน้าสื่อเขาต้องไปรับไปรับหน้างานน่ะเขาต้องไปไปทำให้คนเข้าใจความจริงว่าเป็นยังไงเนี่ย
มันควบคุมได้ อ่าอ่าอ่า รู้
ฉะนั้นมันก็จะเกิดบรรยากาศไอ้รอบแรกแน่นอนทุกคนแห่ไปตามทิศทางของความเป็นเหยี่ยวคือจะปิดล็อกดาวน์ประเทศเราต้องเป็นเลขชนะเราต้องชนะพอรอบนี้จะสังเกตว่าเดือนแรกๆประมาณพฤศจิกาธันวาเนี่ยตอนค่าตัวเลขเริ่มขึ้นเนี่ยสายพิราบเขาจะเริ่มให้ข้อมูลแล้วว่าตอนนี้ค่ามันกลับมาแล้วนะช่วยกันป้องกันหน่อยแต่ค่ามันเอาไม่อยู่
ใช่
แล้วก็จะเห็นว่าตอนแรกที่ผมบอกว่าเอ้ยแผนที่ประเทศไทยยังแบ่งเป็นจังหวัดจังหวัดนี้ติดไม่กี่คนเป็นสียังมีสีเขียวบ้างอ่ะ
ฮะฮะ
แต่พอบรรยากาศของความเป็นความเป็นการติดเชื้อมันรุนแรงขึ้นเนี่ยสายทางด้านของที่เป็นเหยี่ยวเขาก็เข้มแข็งขึ้น
อ่า
เขาก็เปลี่ยนแผนที่ใหม่ฟุบสีเขียวหายไปเลย แผนที่เดิมแต่สีเขียวหายไปเลยกลายเป็นแดงส้มเหลืองตอนแรกมันยังมีนะมันยังมีเขียวเขียวเขียวมันก็กลายอย่างนี้ทั้งประเทศวันนั้นผมได้เห็นบรรยากาศแล้วอ๋อเราก็จะรู้ว่าเนี่ยตอนนี้
<laughs> อ่าอ่า
balance ในศบคเป็นยังไง
อืม
แล้วถ้าจะเห็นบรรยากาศเนี้ยวันนี้เพื่อนผมบอกเฮ้ยวันนี้คงจะดีขึ้นบ้างนะจะได้ออกมาทำกิจกรรมทำการค้าการขายบ้าง
อืม
ผมบอกไม่ผมประเมินรายวันนี้ผมเห็นชัดว่าเขายังเข้มอยู่
เขายังเข้มอยู่แล้วผมคิดว่าเขาอยู่ภายใต้แรงกดดันจาก จากสื่อหลายสำนักที่ยังต้องการให้เข้ม
อ่า
และพร้อมกดดัน
ครับ
พร้อมกดดันให้รัฐบาลเนี่ยเข้มต่อไปเดี๋ยวพรุ่งนี้จะคุยกับอาจารย์ในประเด็นนี้แล้วก็เรื่องการเรียนออนไลน์ด้วยซึ่งลำบากมากสำหรับเด็กนักเรียนนะทั่วประเทศนะครับขอบคุณมากนะครับอาจารย์เจษฎาครับ
ยินดีครับ
และนั่นก็คือรายการ The Daily Dose โลกการเมืองในคืนวันนี้พบกันใหม่อีกครั้งนะครับในคืนวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ